สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 มานำเสนอครับ น้อยกว่านี้ก็ไม่ใช่บุ้ง เมืองไทยนี่ดี ในหนึ่งปีมีปีใหม่ 3 ครั้ง มกราปีใหม่ฝรั่ง 10 กุมภาปีใหม่จีน และ 13 เมษาปีใหม่ไทย วันนี้ 10 กุมภาตรุษจีน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีน ไทยกับจีนพี่น้องกัน ฉะนั้นตรุษจีน คนไทยก็ตรุษจีนด้วย ช่วงสงกรานต์คนจีนก็สงกรานต์ด้วยเช่นกัน จะว่าไปประเทศไทยเนี่ย ถ้าคิดจะทำธุรกิจการค้าการขาย คบค้าสมาคมแล้วก็ ไม่ต้องไปงอนงอเข่าให้กับฝรั่งยุโรปจนเกินเหตุ แค่จีนบวกอินเดีย สองประเทศร่วมสายเลือดและสายจิตวิญญาณทางลัทธิ ประเพณีศาสนาวัฒนธรรม ก็ปาเข้าไปกว่า 3,000 ล้านคนแล้ว รวมอาเซียน โดยเฉพาะกลุ่ม CLMV เขมร ลาว พม่า เวียดนามเข้าไปอีก ด้วยกำลังซื้อกลุ่มคนระดับ 3-4 พันล้าน มันเป็นตลาดใหญ่ครึ่งหนึ่งของโลกเชียวนะ ครึ่งศตวรรษคือ 50 ปีนับจากนี้ ตะวันออกจะ sunrise และตะวันตกจะ sunset ไทยหันมาโฟกัสตลาดจีน ตลาดอินเดีย และตลาดตะวันออกกลาง เช่นซาอุด้วยถ้าได้ยิ่งดี แค่เนี้ยผมว่า GDP ไทยไต่ระดับจาก 2 ถึง 3 ไปถึง 5% ได้ไม่ยาก ถ้าได้ผู้บริหารมีกึ๋นเจ๋งๆ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมไปพร้อมๆกัน ภายใน2 ทศวรรษถ้าประเทศไทยมีบุญ ได้ผู้มีวิสัยทัศน์เพื่อชาติมาบริหาร ดึงศักยภาพประเทศมาใช้เต็มที่และถูกทางแล้ว 10 ถึง 20 ปี ไทยคือยักษ์อาเซียนโดยไม่ต้องสงสัย พูดถึงอินเดีย ความจริงสงกรานต์ปีใหม่ไทย ก็มาจากอินเดีย และอินเดียสาดสี แต่ของไทยเปลี่ยนเป็นสาดน้ำ สรุปแล้วจีนบวกอินเดียจากวัฒนธรรมต่าง แต่คนไทยนำมาหลอมเป็นวัฒนธรรมร่วมในทางปฏิบัติ จึงไม่แปลกที่คนไทยรับเอาและฉลองได้ ทั้งเทศกาลตรุษจีนและเทศกาลสงกรานต์แบบเนียนๆ จีนไทยนั้นสืบสายเลือดจนกลมกลืนกัน ส่วนอินเดียเป็นทั้งต้นราก ต้นภาษา ต้นศาสนา และต้นศิลปะวัฒนธรรมของไทย แต่ดูเหมือนไทยกับอินเดียเหินห่างกันไปมากไปจนน่าทบทวน ถ้าภาครัฐภาคเอกชน กระชับเกลียวให้ชิดใกล้ นอกจากไม่มีอะไรเสียแล้ว จะมีแต่ได้กับได้ แถมจะคบสนิทใจกันได้ง่ายกว่าชาติตะวันตก เพราะคนเอเชียนั้น พื้นฐานสันดานนิสัยใจคอไม่ต่างกันมากนัก ในเรื่องเดียวกัน จะมีทัศนคติด้วยชุดความคิดใกล้เคียงกัน จึงคบหาพูดจากันง่าย ต่างกับคนตะวันตก ด้วยวัฒนธรรมและสังคมคนละแบบ เรื่องเดียวกัน จะต่างชุดความคิดกันเข้าใจกันยาก ทุกวันนี้ในภาวะเครื่องยนต์ประเทศดับเกือบทุกเครื่อง ที่เหลือพอพยุงประเทศอยู่ได้ก็ส่งออกกับท่องเที่ยว แล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนล่ะที่อุ้มไทยอยู่ อันดับหนึ่งมาเลเพื่อนบ้านเรา ปี 66 มาเที่ยวกันมากกว่า 4 ล้านคน อันดับ2จีน มา 3 ล้านกว่าคน แต่ปี 67 นี้แนวโน้มจะแซงเป็นอันดับหนึ่ง เกาหลีใต้ อินเดีย รัสเซีย สปป.ลาว เวียดนาม เข้ามาเที่ยวกันระดับ 1 ล้านกว่าคน สิงคโปร์ สหรัฐ ญี่ปุ่น เฉียดเฉียดล้าน แต่ยังไม่ถึงล้าน เห็นไหม เพื่อนบ้านอาเซียนเอเชียเราทั้งนั้น กับชาติยุโรปตะวันตก นักท่องเที่ยวไทยขนเงินไปทิ้งบ้านเขา มากกว่าเขาเอามาทิ้งบ้านเรา ร้อยมิตรแดนไกลแต่ใจห่าง ก็มิสู้10มิตรแดนใกล้แต่ใจชิดกัน ฉะนั้นกับอินเดียจีน เพื่อนบ้านอาเซียนเอเชีย เราต้องตั้งเข็มทิศมุ่งเข้าหากันไว้ให้มาก ช่วงนี้สังคมโลกสู่ยุคผลัดเปลี่ยนอำนาจ วานซืนเลือกตั้งที่ปากีสถาน ที่ออกมาก่อนผลเลือกตั้งก็คือยอดคนตายจากศึกเลือกตั้ง และ 14 กุมภาอินโดนีเซียในระบอบประชาธิปไตย ด้วยประชากรมุสลิมกว่า 200 ล้านคนมากที่สุดในโลก จะเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่กัน เมษาเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เดือนเดียวกัน อินเดียด้วยประชากรประชาธิปไตยกว่า 1,400 ล้านมากที่สุดในโลกก็เลือกตั้ง ด้วยพลเมืองมากขนาดนั้น ต้องใช้เวลาจากเมษาไปถึงพฤษภาโน่นเลย ปลายปลายปีเป็นคู่เอกวันลุมพินี คือการเลือกตั้งยูเครนและรัสเซีย แฟนๆข่าวต่างประเทศตามอ่านคอลัมน์กาแฟดำของคุณสุทธิชัยหยุ่นในไทยโพสต์หน้า 14 เอาแล้วกัน ผมก็ได้อาศัยเขานั่นแหละเก็บมาคุย ครับ วันดีๆอย่างนี้ก็ต้องคุยกันด้วยเรื่องดีๆ และนี่ก็ดี เพจทะลุวัง เครือข่ายขบวนการส้ม3นิ้วเขาโพสต์ เป็นหนังสือแสดงเจตนาขอบริจาคร่างกาย และหนังสือเจตนาไม่ประสงค์รับบริการสาธารณสุข เพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม หรือบุ้ง ตัวตึงกลุ่มทะลุวัง เขาอุตส่าห์โพสต์ก็อุตส่าห์อ่านเขาหน่อยนะ ข้าพเจ้านางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม หนังสือฉบับนี้ทำขึ้น เพื่อแสดงเจตนาของข้าพเจ้า ซึ่งถูกคุมขังอยู่ตามหมายขังของศาลอาญากรุงเทพใต้ และขณะนี้ กำลังทำการอดอาหารและน้ำเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรม และเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบตุลาการ และกระบวนการยุติธรรมของไทย ข้าพเจ้าขอแสดงเจตนาต้องการบริจาคร่างกายของตน ภายหลังจากที่ตายแล้ว โดยขออุทิศร่างนี้ให้กับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อการศึกษาและวิจัย เพื่อนำร่างของข้าพเจ้าไปใช้ทำประโยชน์ เป็นการเผยแพร่ความรู้ถึงสภาวะที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ เมื่อเกิดการอดอาหารขึ้น ในการอุทิศร่างกายดังกล่าว ข้าขอความกรุณาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กรุณารับร่างของข้าไว้ด้วย แม้จะไม่สามารถเดินทางมาติดต่อกรอกข้อมูล และยื่นเอกสารด้วยตัวเองได้ ด้วยเหตุผลส่วนตน และเหตุผลจากการที่ถูกคุมขังอยู่ภายใต้การควบคุมของราชทัณฑ์ ทั้งนี้ หากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะทำการรับร่างของข้าไว้ ก็จักเป็นการขอบพระคุณยิ่ง และต้องขออภัยหากหนังสือแสดงเจตนาของข้าพเจ้า ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยประการใด ขอแสดงความนับถือเป็นอย่างสูง นี่ก็นับเป็นการทำบุญตรุษจีนอย่างหนึ่ง ขออนุโมทนากับบุ้งด้วยนะ ขอให้ทุกอย่างจงสำฤทธิผลตามมโนรส แต่ถ้าบุ้งต้องการตายและต้องการบริจาคจริงจัง บุ้งโทรหรือให้ใครก็ได้ โทรไปที่เบอร์ 029269710-11 หรือโทรสารเบอร์ 029269710 ซึ่งเป็นสถานวิทยาศาสตร์ฟรีคลินิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถ้าไม่แน่ใจจะอยู่ถึงวันจันทร์ไหม แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ บุ้งโทรไปเบอร์ 029269999 ได้เลยนะ เพราะอวัยวะบางอย่างยังใช้ต่อชีวิตคนอื่นได้ แต่ต้องนำมาใช้ทันที ไม่เหมือนร่างกาย ที่เอาไปแช่น้ำยาทิ้งไว้ก่อน1 ปี แต่คนดีในกลุ่มส้ม3 นิ้วอย่างบุ้ง ไม่ตายง่ายๆหรอก เพราะโดยทั่วไปคนอดอาหารได้นาน 30-60 วัน อดน้ำได้ถึง 7 วัน ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่างบุ้ง ยังอดได้อีกนาน ไม่กินอาหารก็ยังมีกลูโคสเป็นพลังงานอยู่ กลูโคสหมด ร่างกายก็จะดึงคีโตนมาใช้เป็นก๊อกสอง หมดจากคีโตนก็จะไปดึงโปรตีนที่อยู่ในผมขนเล็บ ฟัน หนัง เส้น เอ็น กล้ามเนื้อ เยื่อในกระดูก อันเป็นแหล่งพลังงานสุดท้ายมาใช้ ถ้า2 เดือนไปแล้ว บุ้งยังบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยการอดข้าวอดน้ำอยู่ต่อไป ตอนนั้นไม่แน่นะ ถ้าติดต่อมอบร่างกายกับโรงพยาบาลยังไม่ได้ หาเบอร์มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงสำรองไว้ก็ดี แต่ยังไงล่ะก็อดอาหารไม่ว่า บุ้งอย่าอดน้ำก็แล้วกันนะ ขาดน้ำช็อกตายได้ง่ายๆ เพราะเมื่อปัสสาวะไม่ออกของเสียในร่างกายจะสะสมมาก เกิดภาวะไตวายเอาปุ๊บปั๊บเลยเชียวละ ผมละห่วงจัง แต่หมอเขาคงไม่ส่งเสริมอุดมการณ์อันสูงส่งของบุ้ง โดยไม่ฉีดสารอาหารเข้าทางเส้น แทนการกินการดื่มทางปากหรอก บุ้งก็อย่าเคร่งถึงขั้นปฏิเสธสารอาหารทางการแพทย์เลย เพราะการเข้าทางเส้นมันไม่ทำให้อุดมการณ์บุ้งวิบัติหรอก อยากบอกบุ้งว่าตายตอนนี้มันจะทำให้เกิดภาวะกดทับทางสังคม3 นิ้วขึ้นได้ ไม่เชื่อถามธนาธรพิธาดูก็ได้ ว่าตรุษจีนปีใหม่จะไปไหม งานศพนะ วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ